สลามอะลัยกุมค่ะทุกคนวันนี้เรามาเที่ยวที่เที่ยวติ๊กตักติ๊กตักเที่ยวที่ไหนกันนะคะ ทุกคนรู้หรือยัง รู้หรือยังคะรู้หรือยังคะเดี๋ยวเราจะเฉลยนะคะ อยู่ที่ทะเลที่นี่ที่ไหนนะติ๊กตักติ๊กตักรู้หรือยังล่ะ รู้ยังคะ รู้หรือเปล่า ยังไม่รู้ใช่ไหม ที่นี่นะเล ไม่ใช่ที่นี่บอกผิดอ่ะเมื่อกี้บอกว่านั่นเลอ่ะ ที่นี่ทะเล หาดนราทัศน์ นี่สวยมาก ตอนนี้ก็ก็จะมืดแล้ว ทะเลสวยมาก ทะเล น้ำก็ ใสอยู่ นี่ นี่ น้ำมาถึงนั่นเลย เดี๋ยวเราดูทะเลกันนะคะ น้ำเยอะโอ้ยน้ำถึงตรงนั้นเลยค่ะ อันนี้เราก็มาที่ทะเลสวนหมามีกับเบยุง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ด้วยนะคะถ้าเกิดไม่กดไลค์ไม่กดติดตามเดี๋ยวไม่รีวิวนะ กดแชร์ด้วยนะถ้าไม่กดติดตามไม่กดแชร์ไม่กดไลค์เดี๋ยวไม่ ไม่รีวิวให้ บ๊ายบายสำหรับวันนี้ก็ปิดคลิปก่อนนะบ๊ายบายก็จะมืดแล้วส่วนมามิกับเบยุงก็อยู่ที่ตรงนี้อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ นี่เลยเรามาใกล้ๆน้ำเห็นน้ำไหมคะ บาย ป๊าป๊าค่ะ ป๊าป๊า ขายอะไรอยู่หรอ บ๊ายบาย บ๊ายบาย